ไม่น่าเชื่อเลยว่ารถเบนซ์ราคาไม่ถึงล้านมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย GLA 250 AMG Dynamic ปี 2018 นะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ ไฟหน้าสวยมากเป็นแบบ LED High Performance นะคะ ตัวนี้ยางใหม่ แม็กใหม่เบิกให้ 4 เส้นเลยนะคะ ทุกอย่างคือสวยเดิมไม่มีชนหนักแล้วก็ไม่มีจมน้ำส่วนด้านท้ายเป็นฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะคะ สวยมากเลย ส่วนภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนัง Alcantara ปรับไฟฟ้านะคะ เกียร์อยู่ที่คอแล้วมาให้สูงสุดถึง 7 speed เลยทีเดียวนะจ๊ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ paddle shift ด้วยเลขไมล์น้อยสุดเลย 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟเต็มบานแบบนี้เลยจ้า ส่วนด้านหลังก็กว้างนะคะ มีแอร์แถวหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้นะคะ สวยแบบนี้นะจ๊ะ จะมาในราคา 899,000 บาทนะคะ และผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 17,000 นิดๆค่ะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ เข้ามาหาการได้เลยค่ะ